สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
กินอะไร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคำCEO นะคะ วันนี้อยู่ในช่วงที่เราจะพามาตะลุยกินช่วงนี้ลูกกิน
อันนั้นกำลัง
วันนี้นะคะเรามีภารกิจคือ เราหิวหมูกระทะ ก็เลย พาพี่ไข่มุกนะ คือลูกสาวคนโตของเราคนเล็ก เพราะว่าเรามีลูกชายคนโตนะคะ ลูกสาวของเรานั้นไปฝากไว้กับ ยาย
ลูกชายคนโตใคร
เนียนไงแล้วตอนนี้เราก็มานั่งรอคิวอยู่ที่ร้าน U หมูกระทะ อันนี้เราก็รับคิวมาแล้วเป็นคิว4รอก่อนนะ เพราะว่าเราเคยมากินแล้ว1ครั้งนะแต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้เราจะมารีวิวให้ฟัง นะทุกคน
ทำไมคนดูถึงต้องมา
ไปถ่ายข้างในมันเป็นร้านเปิดใหม่ไงช่วงนี้คนมันเยอะ แต่มันก็ลามอยู่นะ น้ำจิ้มอย่างเงี้ยน้ำจิ้มน้ำเอยอร่อย เดี๋ยวเรารอเขาเรียกคิวก่อนนะคะทุกคน เราเป็นนักรอทีมชาติ
เราจะถอดใจนะ
ใช่ เราจะถอดใจเหรอวะ เราเป็นนักรอทีมชาตินะ เราไปนั่งรอข้างบนไหมเธอ
มันมีที่นั่งไหม
มันมีไฟหนังอะตรงนั้นอะ
รอกี่นาทีแล้ว
ไม่รู้อะเกินชั่วโมงยังมาถึงเลยก้ารอสัก ผ่านไปประมาณตอนนี้ผ่านไปประมาณ15 นาที คิดว่านะ เฮามันนักรอทีมชาติ นะฮะทุกคน มันคืออะไรอ่านเหรอ
ไปห้องเรื่อง
Please take อันนี้เราก็มาบังเอิญเจอกันนะคะทุกคน มันเป็นเรื่องบังเอิญเกินไปอ๋อ
เออ
คือแบบอยู่ๆก็ให้กินหมูกระทะ ขยะไปเลยเนี่ยต้องไปแบบไม่ต้องไป ถ้าเธอไปกะดิฉันไปคนเดียวเนี่ยจะมาละแบบขยะอ่ะเหงา มะลิกะ
น่าจะแม่น
ใช่บัตรติ่งไงนี่
เป็นยังไงบ้าง
ได้กินแล้วกันทุกคน ชามะลิของจริง
หมดแล้ว
นะ อร่อยค่ะ เริ่มเลย อันนี้มันเกิดเนาะ
สั่งหมูหรือยัง สั่งหมูหรือยัง
มันได้สั่งเกลือ
สอนวิธีสั่ง
เขามีอันนี้บริการด้วยนะคะทุกคน วันนี้เราจะกินตับนะคะ ที่อร่อยของเราเลยก็คือเนื้อนะทุกคน
โซหน่อย
ลงแล้วนะ ดอก เนื้อแบบสีแบบแดงปลึงนะทุกคน
แห้งอย่างเหรอ
น้ำ แดงปลึง
คืออะไร
แดงมากๆ สั่งหมูแล้วสแกน มันจะมี QR code นะคะ อันนี้คือ table ทำไมเขาไม่เขียนว่าโต๊ะอะมึง อันนี้เราก็เอากล้องเยิงเข้าไปนะเจ้าอีเลย แต่มันอยากหน่อยเฮ้ยมันแบบ อยากแนะนำให้เปลี่ยน ได้ละ
มันเป็นจะได
โทรศัพท์ฉัน อย่าบูลลี่นะคะ มันเป้งเหมือนกันนะเจ้าทุกคน
โชว์หน้าตาหน่อยว่าเป็นจะได
หน้าตาอย่าง นี่ไง แล้วก็เข้าไปใช่ไหมแล้วก็สั่ง มันจะมีรวมในบุฟเฟ่ต์แล้ว ถ้าออกมันจะมีไม่รวมบุฟเฟ่ต์ มีชีสกับกุ้งให้สั่งนะคะทุกคน แต่รวมในบุฟเฟ่ต์แล้วก็จะเป็น3ชั้นสไลด์ มันจะสั่งได้ทีละเยอะสุดก็คือ12ชิ้น ก็คือ12แผ่น บางๆนะคะ ของฉันอ๋อทุกคนเดี๋ยวเราใส่ผักก่อนนะคะ
น่าจะ
อร่อยค่ะ เนื้อแบบ ไม่รวมบุฟเฟ่ต์ มีชีสกับกุ้งให้สั่งเยอะมาก ใครไป ไอศครีมมันเป็นไอศครีมนมนะทุกคน มันเป็นแบบ เนี้ย
คืออะไร
โยกออกมาอย่างเงี้ย มันแบบ มันเป็นรสนม มันมีรสนมกับรสช็อกโกแลต แต่เหมือนรสช็อกโกแลตมันหมด
เติมแล้ว
อร่อยมากเหมือนเดลิควีนอะ น้ำจิ้มนะคะ เราจะแนะนำ สีแดงนี่นะคะ มันคือน้ำจิ้มอะไรวะมึงหมูมาแล้วค่ะ นี่เป็นสามชั้น ดู insert ไปที่สันคอ นี่สามชั้น ก็นึกว่าบัสจะแบ่งเนื้อเราสักนิดนึงไม่เอาไปหมดเลย
มันไม่
มันหมายจีไม่ ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน
หิวแล้วเหรอ
หิวแล้วของก็จะมี คือปกติเวลาเรากินบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไม่ได้แบบเป็นคนเน้นของเยอะอะ ก็จะกินแค่หมูเนื้อแบบต่างๆที่มันแบบ กับมันกินมากินหมูกระทะหมูกระทะคือกินหมูกระทะอะทุกคน
เน่นกินที่เขาชอบกิน
ใช่ใช่จะไม่เอามาแบบ จะเป็นคนแบบไม่กินไม่ค่อยส่วนมากไม่ค่อยเหลือเนาะ ครั้งแรกเลย แต่ว่าอันนี้มันจะครั้งแรกเนาะเพราะเราเคยมาแล้ว แต่มันนั่นเนี่ยที่เรากินเข้าไปคือแบบ นี่เลยมันอร่อยต้องอันนี้เนาะ น้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มสุกี้ แต่ซีฟู้ดเขาก็ โอเคอะ แต่ว่ารสชาติที่ใช่เลยคืออันนี้ทำให้เราต้องมาซ้ำ
อันไหนอันไหน
นี้ ปี คนห่างกันแล้ว เขาหลังก็ฉีกพิษเป็นตัวเมื่อตัวเองเข้าใจ
เขาไม่ที่ดูดควันด้วย ต้องถ่ายไงถึงจะติดโคน
กินแล้วนะคะ อันนี้เนื้อ อีเหี้ยบ้าจะโดนหน้ากู
ไปแล้วครับเนื้อ อ่ะ
อร่อย ชอบกิน มันบางดี แดงปะดึง น้องเออยู่บ่อเหลืองละ
ได้เซี่ยวเลย
ไอ้บอลบักต้องหีบ มันสะบัดเธอว่าเธอเข้าใจง่าย
ทำหน้าแบบอร่อย เป็นยังไงบ้างวิว นั่งตรงนี้เป็นยังไงบ้าง
เห็นรถตัวเองอะ เหตุการณ์แม่งเดจาวูอะเหมือนมาแบบเซตเดิมอะ
วิวของเราคือสายไฟ
ขยุมกิ้มเลยเธอ มันมาออก